สวัสดีครับอยู่กับผม Wafer Crypto นะครับคลิปนี้จะมาแชร์เทคนิคการเข้าเทรดฟิวเจอร์ทำกำไรไปกว่า 600% นะครับในเทรดเดียวนะ ซึ่งเทรดนี้นะผมเองก็ได้มีการส่ง Signal ส่ง setup เทรดเหตุผลการเข้าออเดอร์ก่อนเข้าเทรดนี้แล้วนะครับในกลุ่ม Community Telegram ของเรานะครับสำหรับเพื่อนๆที่ตามกันมานะครับก็ถือว่าทำกำไรกันมาทุกคนเลยนะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม Telegram นะก็สามารถกดลิงก์ที่ใต้คลิปนี้เข้ากลุ่ม Telegram มา join Community เดียวกับเรากันได้นะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดเทรดพลาด setup ต่างๆเหล่านี้อีกนะครับก็ก่อนเข้าไปรับชมคลิปนี้นะครับก็บอกไว้ก่อนเลยนะซึ่งการลงทุนนะครับมีความเสี่ยงสูงมากๆเลยนะเพื่อนๆจะต้องศึกษาให้ดีนะครับก่อนที่จะลงทุนแล้วก็คลิปนี้เนี่ยไม่ได้มีการชี้แนะแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใดนะครับการลงทุนเนี่ยมีความเสี่ยงสูงมากๆเพื่อนๆจะต้องหาความรู้หาประสบการณ์ก่อนที่จะเริ่มลงทุนนะครับครับก็เดี๋ยวไปรับชมรับฟังคลิปนี้กันเลยครับ ครับก็มาอยู่กับคู่เหรียญคุกกี้ USDT นะครับก็เป็นคู่เหรียญที่ list เข้ามาใหม่ในกระดานเทรด Binance นะครับก็เป็นกระดานเทรดอันดับหนึ่งของโลกเลยนะก็มาไล่ดูกราฟกันนะครับใน Time Frame 1 ชั่วโมงนะซึ่งใน Time Frame 1 ชั่วโมงนะครับเราวิเคราะห์กราฟก่อนว่าโครงสร้างเทรนหลักเนี่ยเป็นยังไงซึ่งกราฟตัวนี้นะเป็นเหรียญที่มันเพิ่ง list มาใหม่ใน Binance นะครับก็คือ ชุดตรงนี้นั่นเองนะครับที่ราคาเนี่ยมันมีการ list มาใหม่ใน Binance นะราคาเนี่ยมันดันขึ้นไปสูงมากๆเลยนะครับเราจะเห็นว่าก็เป็นเรื่องปกตินะเวลาเหรียญที่มัน list มาใหม่มันก็ประมาณนี้นะครับราคาเปิด list อยู่ที่ประมาณ 0.45 นะครับก็ราคาดันขึ้นไปประมาณ 0.6 0.7 เลยนะครับก็ดันมาเยอะมากๆหลังจากนั้นนะครับราคาก็มีการเทขายตามปกตินะครับซึ่งเป็นเรื่องปกติมากๆนะครับของเหรียญที่ list มาใหม่เพราะว่าแบบเหรียญต่างๆที่มัน list ใน Binance นะครับกระดานเทรดอันดับหนึ่งของโลกก่อนหน้านี้มันก็จะมีการ list บน DEX ต่างๆนะครับมันก็มีคนที่ได้เหรียญพวกนี้มาเนี่ยในราคาต้นน้ำเขาก็จะมาแย่งเทขายกันนะครับตอนที่ราคาเนี่ยมันได้ list บน Binance เพราะแบบมันขึ้นมาเยอะอะไรประมาณนี้นะก็เป็นเรื่องปกติที่เราเห็นกันในทุกๆเหรียญนะครับแต่ว่าไอ้เจ้าคุกกี้เนี่ยมีหนึ่ง สิ่งเลยที่มันพิสดารกว่าชาวบ้านเลยนะครับเราจะสังเกตเห็นได้ว่าเฮ้ยราคา list ของเหรียญเนี้ยมันอยู่ที่ 0.45 ถูกไหมแต่ว่าราคาตรงนี้เนี่ยมันย่อมาทะลุราคา list อีกนะครับแบบโอ้โหกราฟเนี่ยมันเทมาเทมาไม่หยุดถ้าเทมาประมาณนี้ถือว่าแบบยังปกติแต่ว่าไอ้เจ้าคุกกี้เนี่ยมันเทมาหลุดราคา list เลยนะครับซึ่งแบบเฮ้ยมันเป็นเหรียญที่แบบเราไม่ค่อยเจอกันอ่ะเพราะว่าแบบ ราคา list มาขนาดนี้ปกติมันย่อมา 60-70% แล้วก็เด้งกลับขึ้นไปอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยลงมายันราคา list แถมลงไปลึกถึงขนาด 0.40 เลยต่ำกว่าราคา list 10% อ่ะเพื่อนๆก็คือแบบเป็นเหรียญที่เราแบบไม่ได้เจอกันบ่อยเลยนะครับซึ่งเหรียญอย่างเงี้ยก็ลักษณะมันไม่ยากครับเพื่อนๆก็คือคนเทขายกันเยอะเลยครับประมาณนั้นแต่ว่าด้วยความที่ว่ามันเป็น เหรียญใหม่ที่เพิ่ง list มาบน Binance กระดานเทรดอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยการที่มันลงมาเยอะขนาดนี้ยังไงมันต้องมี แรงซื้อ volume จาก Binance เข้ามาดันอยู่แล้วนะเมื่อแบบราคามันต่ำเกินอะไรประมาณนี้นะครับก็จะมี รายใหญ่ที่เข้ามากดกราฟกันสำหรับแบบรายใหญ่ที่เขาต้องการจะดันเหรียญมีมเหรียญ list ใหม่อะไรแบบนี้ครับเหรียญอื่นๆเนี่ยมันก็ราคาค่อนข้างสูงแต่เหรียญนี้เนี่ยมันต่ำกว่าราคา list ก็คือแบบมันถูกมากๆอ่ะมันถูกมากๆเหมาะกับการที่จะเข้ามาช้อนซื้อนะครับสำหรับการที่เป็นเหรียญ list ใหม่อะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้น การที่เราวิเคราะห์เนี่ยก็วิเคราะห์ไม่ยากครับเพื่อนๆเราก็รอหาจังหวะที่มันมี volume แรงซื้อมาแล้วก็หาจังหวะเล่น follow buy แค่นั้นเองนะครับปล่อยมันไหลลงมานะครับเราไม่จำเป็นต้องไปรับมีดนะเวลาเห็นเหรียญอะไรอย่างเงี้ยเรารอ volume แรงซื้อมาก่อนนะครับซึ่งเหรียญนี้ก็น่าจะเป็นเหรียญแรกเลยที่ราคาลงมาหลุดราคา list นะครับก็ มาไล่แกะกราฟกันต่อนะครับก็หลังจากที่เราวิเคราะห์กราฟมาประมาณนี้แล้วเราแค่รอหาจังหวะ volume แรงซื้อที่จะมีวาฬเนี่ยเข้ามาดันกราฟนะครับเราก็จะเห็นสังเกตเห็นได้ว่าเฮ้ยไอชุดตรงนี้เนี่ยมันราคาเนี่ยมันลงมาเป็น 10-20 แท่งเลยนะครับ ลงมาตรงนี้เนี่ยแท่งแดง 20 แท่งเลยราคาไหลลงมาหลุดยับเลยแต่ว่าไอจังหวะที่มันมีแท่งเขียวขึ้นไปเนี่ยจะเป็นแท่งนี้1แท่ง2แท่ง3แท่ง4แท่งเฮ้ยไอตอนลงเนี่ยมันลงไป20แท่งเนี่ยตอนขึ้นมันขึ้นมาแค่4แท่งเนี่ยบ่งบอกถึงว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยแรงซื้อมาแล้วนะการที่แท่งเทียนเนี่ยเป็นแท่ง bullish แล้วแบบเป็นแท่งที่มีเนื้อเทียนเยอะมากๆแล้วก็มีแรงซื้อ ความใหญ่ของเทียนเนี่ยมันไส้เทียนเนี่ยมันเยอะมากๆบ่งบอกถึงเฮ้ยราคาเนี่ยมันมีแรงซื้อสูงมากๆแบบแรงซื้อต้องเยอะมากๆการที่มันจะดันขึ้นมา4แท่งเนี่ยสามารถ เทียบเท่ากับแรงขายที่มันลดมา20แท่งก่อนหน้าได้เนี่ยแสดงว่าเฮ้ยตอนนี้แรงซื้อเนี่ยมาแล้วนะสังเกตได้จากแท่งเทียนเลยว่าเฮ้ยแท่งเทียนทั้งใหญ่ทั้งยาวแบบนี้แรงซื้อมาแล้วแน่นอน แถมเมื่อเราตีกรอบเป็นจังหวะแนวรับแนวต้านแล้วเนี่ยจะสังเกตเห็นได้ว่าเฮ้ยราคา list อยู่นี่ถูกไหมแต่ว่าราคาเนี่ยมันมีการดันขึ้นมานะครับดันขึ้นมาเหนือราคา list แล้วก็มีการย่อลงมาเล็กน้อยนะครับก็คือแท่งนี้ไอ้แท่งแดงที่ย่อลงมาเนี่ยแล้วก็ย่อลงมายืนเหนือราคา list แล้วก็ปิดเป็นแท่งเขียวบ่งบอกถึงเฮ้ยตอนนี้แรงซื้อกลับมาดันขึ้นมายืนเหนือแนวรับตรงที่ราคา list แล้วนะเป็นแนวรับที่สำคัญที่สุดของเหรียญนี้แหละเป็นแนวรับที่น่าจะสำคัญที่สุดมากๆแล้วครับก็เป็นราคา list ของบน Binance นะก็คือต้นทุนของ Binance นั่นเอง ซึ่งเราจะสังเกตเห็นได้เลยว่าเฮ้ยถ้าเกิดราคา list มาแล้วสามารถยืนบนแนวรับแบบสำคัญขนาดนี้ได้เนี่ยตอนนี้โครงสร้างเทรนเปลี่ยนแล้วแถมหลังจากนั้นนะครับก็มีแท่ง confirm เป็นแท่งเทียน confirm แท่งนี้เลยเป็นแท่งที่ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยนะครับที่แบบโอ้โหแท่งแบบยาวมากอ่ะบ่งบอกถึงแบบแรงซื้อมหาศาลมากนะครับการที่ราคายืนเหนือ แนวรับใหญ่ตรงนี้ได้ก็มี volume มหาศาลจริงๆนะครับจากราคา list เนี่ยก็ดันขึ้นมาสูงประมาณ 20-30% เลยนะครับแท่งนี้แท่งเดียวนะบ่งบอกถึงเฮ้ยตอนนี้เนี่ยเทรนเปลี่ยนไปแล้ว volume แรงซื้อเข้ามาอัดเต็มเลยนะสังเกตจากแท่งก่อนๆเนี่ยเป็นแท่งเทียนที่แบบเขียวใหญ่มากบ่งบอกถึงตอนนี้เทรนเป็นขาขึ้นโดยสมบูรณ์แบบแล้วนะครับแล้วก็หาจังหวะเล่นหน้า buy แค่นั้นเองหลักการก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเมื่อเราสังเกตมองภาพโครงสร้างเทรนออกแล้วเราก็สามารถ จินตนาการเทรนคร่าวๆออกแล้วนะครับว่าเทรนเนี่ยมันจะไปในลักษณะไหนนะแล้วก็หาจังหวะเล่นหน้า buy แค่นั้นเอง ซึ่ง หลังจากนั้นนะครับราคาเนี่ยก็ได้มีการ ย่อลงมานะครับ ย่อลงมาที่โซน แนวรับตรงนี้อีกนะครับ ก็สามารถ อัดหน้า buy ขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับ ก็เป็นแนวรับที่แบบแข็งแรงมากนะตรงนี้ แล้วก็หลังจากนั้นราคาก็เด้งขึ้นไปจริงๆนะครับ ก็เด้งขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงโซนนี้ ซึ่งโซนนี้นะก็เป็นโซนที่ผมได้ให้trade setup ไปนะครับ แล้วก็มาเห็นกราฟกันในชุดของตรงนี้นั่นเองนะครับ ที่ผมได้ให้สัญญาณไปคือตรงนี้ ซึ่งผมเห็นอะไรในตรงนี้นะครับ ซึ่งผมเห็นว่าเฮ้ยไอจังหวะที่ราคาเนี่ยมันย่อลงมาที่จุด checkpoint ตรงนี้แล้วนะครับ มันเป็น แนวรับสำคัญนะครับ ก็คือชุดตรงนี้ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าไอ้ตรงนี้นะครับก้อนนี้เนี่ยราคาเนี่ยมีการขึ้นมา test โซนแนวต้านตรงนี้ครั้งที่1ครับ แล้วก็ราคาตกกลับลงมา แสดงว่าแรงขายตรงไอ้กรอบสีฟ้าเนี่ย มันเยอะมากๆถูกไหมครับ หลังจากนั้นราคาก็ลงไปรับที่จุด checkpoint ก็คือจุดรับแรงซื้อใหญ่อันนี้ก็เด้งกลับขึ้นมาอีกนะครับ เพราะตรงนี้เนี่ยมันมีแรงซื้อรออยู่เยอะพอมันเด้งขึ้นมาชนแนวต้านเนี้ยก็มีย่อเล็กน้อยแล้วก็ดันกลับขึ้นไปเลยบ่งบอกถึงเฮ้ยแรงซื้อแท่งแบบนี้อีกแล้วแท่งแบบแท่ง volume แบบบลักกักอย่างเงี้ยอีกแล้วอะแบบแรงซื้อต้องเยอะมากๆเลยนะตอนนี้แรงซื้อสามารถชนะแนวรับตรงนี้ได้แล้วนะครับ ก็ทำให้เอ้ย ตอนนี้เราแบบเตรียมตัว ทำ high ใหม่ได้เลยนะราคามีการทำ high ใหม่ต่อแน่นอน แต่ว่าเราจะต้องรอมันย่อก่อนนะ ซึ่งราคามันก็ย่อจริงๆนะครับ ราคาเนี่ยย่อลงมา retest ที่แนวรับชุดตรงนี้พอดีเลยนะครับ ราคาลงมา test ตรงนี้พอดี แล้วก็ปิดเป็นแท่งสีเขียวอย่างนี้นะบ่งบอกถึงว่าเฮ้ย ตอนนี้ราคาย่อจบแล้วนะ มีโอกาสขึ้นไปทำ high ใหม่ต่อที่มันสูงกว่า high ก่อนหน้านะ ตามโครงสร้างเทรนขาขึ้นแล้วก็สามารถให้ entry หน้า long ไปที่ประมาณ 0.53 0.52 แบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ stop loss เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ใต้ low นี้นะครับ ประมาณ 0.49 นะครับ ส่วน TP ก็อยู่ประมาณ 1 ต่อ 1 นะ ซึ่งเทรดนี้นะครับก็ได้ take profit ไปนะครับ ก็ประมาณโซนแถวๆนี้นะครับ ก็ทำให้เป็นกรอบสี ส้มประมาณนี้นะครับ จุด take profit ของเราก็ราคาก็ดันขึ้นมาทำ high ใหม่จริงๆนะครับ ก็สามารถทำกำไรกันได้แบบง่ายๆเลยนะครับ เทรดนี้ก็ไม่ได้ยากนะครับ เพราะว่าเรามองโครงสร้างเทรนออกแล้วว่าเทรนตอนนี้เนี่ยกลับตัวเป็นขาขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็หาจังหวะเล่นหน้า buy ไปเรื่อยยังไงก็โอกาสทำกำไรก็ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเข้าตรงไหนถ้าเกิดเรามี stop loss ที่มันชัดเจนเนี่ยว่าเฮ้ยมัน stop loss ต้องอยู่ใต้ low ก่อนหน้าอย่างเงี้ยครับก็สามารถทำกำไรได้ตลอดอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดเราวิเคราะห์เทรนถูกนะเพราะว่าการเล่นตามเทรนของโครงสร้างหลักเนี่ยมันไม่ได้ยากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับวิธีการเข้าเทรดใน trade setup นี้นะก็เป็นการวิเคราะห์ภาพรวมของเทรนใหญ่ แล้วก็ดูโครงสร้างเทรนนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ในเทรนอะไร volume ฝั่งไหนได้เปรียบโมเมนตัมฝั่งไหนได้เปรียบก็แค่หาจังหวะ follow trend ฝั่งนั้นนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะไม่ยากครับเพื่อนที่สนใจนะก็สามารถกดเข้ากลุ่ม Telegram Community Wafer Crypto มาแลกเปลี่ยนพูดคุยแบ่งปันความรู้กันได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ขอฝากกลุ่ม Community Wafer Crypto ไว้ด้วยนะครับ ก็เป็นกลุ่ม Open Chat ทางช่องทาง Telegram เป็นกลุ่มที่ผมจะมาอัปเดตข่าวสาร อัปเดตกราฟตลาด cryptocurrency กันแบบ Real Time นอกจากนี้ก็ยังมีการแชร์ setup เทรดแผนการเทรดของผมเอง และเหตุผลการเข้าออเดอร์ให้เพื่อนๆได้ไปศึกษาและไปปรับใช้ในระบบเทรดของเพื่อนๆกันด้วยครับ นอกจากนี้ก็ยังมีเพื่อนๆในกลุ่มเนี่ยที่เป็นเทรดเดอร์เนี่ยมาเทรดแบ่งปันระบบเทรดและให้ความรู้กันตลอด 24 ชั่วโมงเลยสำหรับเพื่อนๆที่เข้ากลุ่มมาแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะได้ทั้งมิตรภาพที่ดีและความรู้ในการเทรดอย่างแน่นอนครับ อย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะครับ Wafer Crypto ลิงก์ใต้ description นี้ครับ
แชร์